สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำนายนะคะ ดวงความรักนะคะของชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนมิถุนายนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันนะคะ ว่าดวงความรักของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดวงก็เป็นดวงโดยรวมนะคะของชาวราศีสิงห์เนาะ อา อาจจะตรงกับหรือว่าไม่ตรงเลยนะคะ กับบางท่านนะคะ ก็ อะไรที่ดีๆนะคะ ก็ขอให้ฟังแล้วก็รับฟังไว้เป็นข้อคิดได้นะคะ แล้วก็ขอให้สิ่งดีๆเกิดกับทุกคนนะคะ ส่วนอะไรที่ฟังแล้วรู้สึกไม่ดีต่อใจก็อย่าเก็บไปคิดมากนะคะ เรามาเริ่มคำทำนายกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวขอย้ายไพ่สักแป๊บหนึ่งนะคะ โอเค เรามาดูกันนะคะ ว่าดวงความรักของชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ หกไม้นะคะ เราจะเปิดไพ่ทั้งหมดสิบใบนะ Wheel of Fortune ส่วนใหญ่แม่หมอจะไม่อ่านไพ่กลับหัวนะคะ สิบดาบ โอเคนะคะ The Magician นะ เอ่อ สำหรับชาวราศีสิงห์นะคะ ในความรู้สึกแล้วก็โดย โดยรวมที่ดูจากไพ่นะ แล้วก็ความรู้สึกของเราเองนะคะ ในช่วง เดือน เอ่อ สิงหา เอ้ย ขอ ขออภัยค่ะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ ความรักของชาวราศีสิงห์นะคะ เอ่อ แม้ว่าที่ผ่านมาคุณจะเจอเรื่องร้ายสักแค่ไหน แล้วก็เจ็บปวดมาแค่ไหนนะ มีการหันหลังเดินจากกับใครสักคนหนึ่งมานะคะ นับแต่นี้ต่อไปนะ มันเป็นเรื่องของโชคชะตาแล้วนะคะ แล้วก็จะมีสิ่งดีๆนะพัดผ่าน พัดเข้ามานะ ใน ใน ในชีวิตของคุณนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะ คุณจะได้เริ่มต้นความรักใหม่ๆ เจอความรักที่ดีนะคะ ที่ดีกว่าแต่ก่อนนะ แล้วคุณจะรู้สึกว่า เอ่อ คุณมีความสุขกับรักครั้งนี้มากๆนะคะ หรือในกรณีบางท่าน บางคนเนี่ย ในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ย คุณอาจจะยัง enjoy นะ กับการโสด หรือว่าการได้หว่านเสน่ห์อยู่นะตอนนี้นะ ในช่วงเดือนมิถุนายน คุณรู้สึกว่าโอเคในช่วงนี้ฉันเพียบพร้อมแล้วอะ ความรักจะเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้แล้วแต่นะ ฉันพร้อมทุกอย่างแล้วอะ ฉัน ฉันไม่ ฉันไม่อินกับความรักบางท่านนะ ในกรณีที่คนโสดนะ กรณีคนโสดฉันรู้สึกว่าฉันไม่อินกับความรักเพราะที่ผ่านมาฉันเจ็บปวด มันเดินหันหลังจากกันมันมีความเจ็บปวดชอกช้ำและกำใจจากความรักที่ผ่านมา ช่วงนี้ฉันขอเอาเวลาไปหาทำงานทำการดีกว่า เพราะว่าการงานของคุณบางท่านนะ ในกรณีคนโสดอะ คุณโสดแล้วคุณปังมาก ปังมาก มีทุกอย่าง ฉันมีเงิน มีทอง ฉันปังอะ ฉันรู้สึกชีวิตฉันปังโดยที่ไม่มีแฟนอะนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้คุณจะเป็นประมาณนี้ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตามในเรื่องของความรักเนี่ย โชคชะตานะคะ พรหมลิขิตเขาจะพัดพาคนดีๆเข้ามาหาคุณ มีโอกาสนะที่จะเข้ามาพร้อมๆกันสองคนเลยก็ได้นะ แล้วก็เป็นคนที่ เอ่อ ดูดีอะ อืม เป็นคนที่เขาเรียกว่ามีภูมิฐานทั้งคู่เลย มีภูมิฐานทั้งคู่ ถึงแม้ว่าอีกคนนึงจะอายุไล่เลี่ยกับคุณ แต่เขาก็ดูมีภูมิฐาน ดูมีความเป็นผู้ใหญ่ หรือว่าเขาอาจจะโตกว่าคุณก็เป็นไปได้นะคะ แต่ถามว่าเขาจริงจังไหม มีคนหนึ่งที่จริงจัง คนที่ไม่จริงจังคุณ เขาจะเป็นแนวลักษณะเหมือนแบบลมอะ พัดไปพัดมาโลเลดู ดู ดูแบบ ดูโลเลอะ คนคนนั้นน่ะจะไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่ แต่จะมีคนหนึ่งที่จริงจังนะคะ ที่เข้ามาสองคนในกรณีบางท่านนะ อาจจะมีเข้ามากว่า ตามไม่ต่ำกว่า ไม่ต่ำกว่าหนึ่ง เอ่อ มากกว่าหนึ่งคน ก็คือสองคนประมาณเนี้ย เอ่อ ส่วนคนมีคู่นะคะ คนมีคู่เนี่ยก็ ช่วงนี้นี่อาจจะตึงๆกันนะคะ กับคนรักเนาะ อาจจะตึงๆกัน มีความแบบที่ผ่าน ในช่วงที่ผ่านมาหรือเปล่า ช่วงที่ผ่านมามีความตึงๆกัน มีความแบบไม่ค่อยได้คุยกันนะ มีความแบบอาจจะด้วยห่างไกลกันหรืออะไรก็ตามนะ อืม คุณจะได้รับการติดต่ออย่างเงี้ยนะคะ จากคนรักของคุณนะ คนที่ไม่ได้คุย ไม่ได้คุยกันนะ กับคนรักนะคะ สถานะไม่ชัดเจน คนโสด คนมีคู่เนี่ย ถ้าคุณไม่ได้คุยกับคนรักหรือคนที่คุณอยู่ด้วยเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย เพราะว่ามันมีเรื่องบางอย่างที่แบบมีความเดินหันหลังออกจากกันนะ บางคนถึงกับเลิกลาไปแล้วนะ คุณอาจจะได้รับการติดต่อจากคนคนนั้นนะคะ คนที่คุณนึกถึงอยู่ แต่ตอนนี้ก็เป็นไปได้นะ คุณจะได้รับการติดต่อกับเขานะคะ แต่ถามว่าเป็นการติดต่อแบบไหน เป็นการติดต่อมาแบบ ก็ติดเหมือน เหมือนแค่อยากติดต่ออะ เออ อยู่ติดต่อมาแล้วก็อยู่ดีก็แบบอาจจะหายไปอีกอะไรเงี้ย เป็นไปได้นะคะ คนมีคู่ก็ติดต่อมา อาจจะมีการได้ติดต่อกันนะคะ แต่ว่าก็อาจจะยังแบบไม่ถึงขั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ มีความแบบ ถามว่าติดต่อ มีการติดต่อกลับมาแล้วมันจะดีไหม ก็รู้สึกว่าไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่ ก็คือเหมือนเดิมประมาณอย่างงี้มากกว่า อาจจะไม่ได้แย่เหมือนที่ผ่านมา แต่ก็แบบเนี้ย เขาเรียกว่าอะไร ปกติเหรอ ก็คือไม่ดีขึ้น แล้วก็ไม่ได้แย่ลง อะไรแบบเนี้ย ใช่ ถ้าเกิดได้รับการติดต่อนะในบางท่าน คนมีคู่นะคะ เอ่อ จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าบางท่านเนี่ยที่ไม่ได้คุยกับคนรักเนี่ย มีความตึงๆใส่กันเนี่ย มันก็จะได้รับการคุยกันอะ เออ แต่ว่าถามว่าจะดีขึ้นขนาดนั้นไหม ก็ไม่ ไม่ได้ถึงกับดีขึ้น แต่ก็ไม่แย่ลงนะ คนมีคู่ แบบนั้น ส่วนคนโสดนะคะ ขออภัยนะแม่หมอบางทีแม่หมอแบบเบลอๆอะ พูดซ้ำไปซ้ำมาต้องขออภัยจริงๆนะ คน คนโสดเนี่ยก็อย่างที่บอกนะคะ ช่วงนี้ชีวิตของคุณ คุณรู้สึกว่าคุณโอเคแล้วอะ คุณไม่ ไม่ใจจดใจจ่อกับเรื่องความรัก แต่โชคชะตาก็จะพัดพาใครเข้ามานะคะ อืม จะพัดพาคนบางคนเข้ามา แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นคนเก่าด้วย เป็นคนที่คุณรู้จักอยู่แล้วนะคะ คุณอาจจะได้รับการติดต่อจากเขาอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนคนสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ก็เช่นเดียวกัน ถ้าคุณไม่ได้คุยกันในช่วงนี้ ก็อาจจะมีการได้ติดต่อได้ข่าวคราวบ้างอย่างนี้ดีกว่านะคะ โอเค เรามาขอดู เอ่อ คำ อ่า คำแนะนำจากไพ่นะคะ ห้าใบนะคะ ว่าไพ่เนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีสิงห์นะคะ ขอห้าใบเนาะอืม โอเค ถ้าอย่างที่บอกว่า ถ้าเกิดบางคนเนี่ยที่มีปัญหาคนรักนะคะ อ่า แล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่โอเคอะ มันรู้สึกว่าไม่สามารถไปกันต่อได้แล้ว ใน ในบาง ในบางท่าน ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่สามารถไปกันต่อได้แล้วเนี่ย ให้คุณนิ่งไว้เลยนะ นิ่งแล้วก็นึกถึงเรื่องราวอะไรเก่าๆ พอเก็บไว้ในใจได้ แต่ก็ปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ อ่า พา พาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มีความสุขดีกว่า คุณสามารถทำได้อย่างนั้นนะ อย่าไปนึกถึงอะไรที่มันแบบทำแล้วมันบั่นทอนจิตใจอะ อืม เอ่อ คุณ ความรักเหรอ เขาเรียกว่าถ้าเกิดว่าคนเป็นเนื้อคู่กันแล้ว มันไม่มีทางแคล้วกันนะคะ เอางี้ดีกว่า คนเป็นคู่กันแล้วมันไม่มีทางแคล้วกัน อย่าไปบีบคั้นตัวเอง อย่าไปบีบคั้นความรู้สึกของตัวเอง อย่าพาตัวเองไปอยู่จุดที่เจ็บปวดรวดร้าว หรือว่าดึงตัวเองสู่โหมดดาร์กที่มันแบบเจ็บปวดกับเรื่องของความรักนั้น ในบางท่านเนี่ยที่มีปัญหาคนรัก พาตัวเองไปอยู่จุดที่มีความสุข หาอะไรความสุข หา หาความสุขให้ตัวเองดีกว่านะ คนโสดนะคะ ก็เช่นเดียวกันนะ อืม อดีตที่ผ่านมานะคะ อะไรที่มันไม่ดีนะ จงปลดปล่อยมันไปนะคะ อะไรที่มันเป็นบทรักแย่ๆที่ผ่านมามันรู้สึกแบบเหนื่อยอะ จงปลดปล่อยมันไปนะ จงเป็นอิสระกับตัวเองนะ เพราะว่าวันหนึ่งเดี๋ยวคุณก็จะต้องเจอเนื้อคู่ของคุณอยู่ดีนะคะ แล้วก็คนสถานะไม่ชัดเจนก็เช่นเดียวกันนะ ถ้าเกิดว่าในที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นแค่คุณน่ะที่รู้สึกไปเองแล้วก็เจ็บปวดอยู่คนเดียวอะ แล้วเป็นคน เป็นแค่คุณคนเดียวที่รู้สึกมากเกินไปอะ ก็ให้จง จงนิ่งกับ นิ่งอะ นิ่งเฉย เพิกเฉยกับอะไรที่มันทำให้คุณดูลดคุณค่าลงไปอะ อืม แล้วก็ไปหาความสุขใส่ตัวเองดีกว่านะ ความรักที่ดีมันรออยู่ข้างหน้าคุณนะ อืม เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำจาก Romance Angel บ้างนะคะ โอ้ โอเค เห็นไหม ให้โอกาสตัวเองนะ <laughs> ขออภัยนะ เด้งเยอะ เด้งเยอะจัด ขออภัยค่ะ ขออภัย อืม โอเค ไพ่มีความให้ move on มากๆเลยนะคะ กับ กับ กับชาวราศีสิงห์นะคะ ในช่วงนี้นะ ที่ผ่านมาคุณเจออะไรแย่ที่มันเจ็บปวด มีความแทงข้างหลังกัน มีความเดินจากกัน มีความตึงเครียดใส่กัน คุณไพ่แบบอยากให้คุณมา control กับตัวเองอะ เออ ให้โอกาสตัวเอง ให้โอกาสความสัมพันธ์ใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ ให้โอกาสตัวเองนะ แล้วก็ รักตัวเองมากๆ แล้วก็ให้โอกาสตัวเอง การให้โอกาสตัวเองคือการรักตัวเอง คือจุดเริ่มต้นของการรักตัวเองนะคะ นะ อย่าไปยึดติดอะไรที่มันแบบ ทำให้คุณต้องรู้สึกว่าคุณค่าของคุณดูลดลงนะคะ จง move on ไปข้างหน้านะ แล้วก็รักตัวเองให้มากๆนะคะ โอเคนะคะ ก็จบแล้วนะสำหรับคำทำนายนะคะ ของชาวราศีสิงห์นะคะ ติดขัดตรงไหนนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็แม่หมอเป็นมือใหม่เนาะ พูดตุกตะกุกตะกักบ้าง ติดติดขัดขัดบ้างนะคะ ก็ขออภัยนะคะ มาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย